ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมว่าผมจำไม่ผิด2ครั้งหลังที่ซันโวแพ้เนี่ยก็มีแพ้เพชรนิรันดร์2-1เสียงที่ลานคนเมือง อ่ะก็ล้างตาได้ละและอีกคนหนึ่งที่ซันโวแพ้ เพชรชลธารที่ใต้ แพ้น็อกเลย นับจากนี้หมายความว่าไฟท์ของซันโวคือตามเก็บบัญชีแค้นอย่างเดียวเพชรนิรันดร์ได้แล้วหนึ่งแก้มือล้างตาได้เหลือเพชรชลธาร เดี๋ยวดูครับว่าไฟท์หน้าได้เจอกันหรือไม่ได้เจอกันนะครับแต่ว่าอย่างที่สอบถามซันโวไปบทสัมภาษณ์หลังเกมเมื่อวานนี้ก็จะประมาณนั้นว่าเลยคนที่แบบ ไหนๆก็เก็บเพชรนิรันดร์ได้ละ อยากจะ แก้มือเพชรชลธารไปเลยในไฟต์ต่อไป ไปฟังหน่อยแล้วครับบทสัมภาษณ์หลังเกมหลังจากที่เมื่อวานนี้ซันโวเอาชนะเพชรนิรันดร์ได้ในเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง 28 เดือน 11 ปี 66 ครับ
เจ้าซันโวที่ไหน 99 ครับผม
ไฟนี้เป็นไฟที่ล้างตานะ
ใช่ครับ
ชนะลูกไหน
ก็มาสู้ทุกลูกครับก็ใช่ครับ
ทุกลูกเลย มั่นใจตั้งแต่ยกไหน
ก็
ห้ายกเนี่ย
ห้ายกก็มั่นใจทุกยกครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แพ้ครับ
ทุกยกเลย อ๋อคือแต่ละยกนี่เราคิดว่าเราไม่แพ้
ใช่ครับ
อาวุธที่ได้ก็คือ
ก็แข้งซ้ายครับแข้งหน้าครับใช่ครับ
แข้ งหน้านะคู่ต่อสู้วันนี้มายังไงอ่ะ
ใช่ครับ พี่เขาก็มาแข็งแรงนะครับ
มาแข็งแรงเทียบไฟก่อนที่เราแพ้เราแพ้ไง
มาดีเหมือนกันครับ ไป
ไม่
จำได้ไหม
ก่อนมัน
น่าแพ้ครับไม่น่าแพ้ครับวันนั้นครับ
จำได้ไหม อ๋อไม่น่าแพ้เหรอ
แพ้2-1เสียงครับ
ที่ลานคนเมืองอ่ะนะ
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อวันนั้นชิงแชมป์ด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
ของสมาคมกีฬามวยไทยมวยนานาชาติไม่มีเข็มขัดนะ
ครับ
วันนี้มีอะไรวันนี้มี
ก็มีชัยชนะก็ได้สางแค้นครับ
อาชีพ ได้สางแค้นนะได้รับชนะ
ใช่ครับ
อาชีพเยอะไหม
เฮียตีอาชีพเท่าไหร่ในวันนี้
อาชีพเยอะ
อาชีพเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าได้จากพี่โอม MBK 20,000ครับ
พี่โอม 20,000นะ
อ๋อพี่โอมให้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ทุกไฟเนี่ยนักมวยในค่ายต้องคนละ20,000
ใช่ครับ
เขาจะมีส่วน
ร่างกายเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้เทียบกับไฟ เพชรนิรันดร์แล้วก็ไฟไอ้เพชรชลธาร
ก็ไฟล์นี้ดีขึ้นมาหน่อยครับได้ซ้อมนานหน่อยครับ
ดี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 ขึ้นครับ
อ๋อ
ดีกว่า2ไฟต์นั้นนะ
น้ำหนัก
ใช่ครับ
โอเคไหมเนี่ย
ก็โอเคอยู่นะครับ 129 ครับ129ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ ทำต่ำสุดเท่าไหร่
ก็ต้องรอดูอีกครับต่ำกว่านี้น่าจะยากอยู่ครับ128
ต่ำสุดเท่าไหร่ เรา 26 ได้ไหม26
ต้องไปดู
26ไม่น่าได้ครับ
26น่าจะเหนื่อยครับ
อ๋อถ้าเกิด26ได้ชิงแชมป์ไม่เลยเนาะ
ชนะ
ไม่น่าได้ถ้างั้นก็ไป
น่าจะ ใช่ครับก็ดูไปแต่ละไฟครับ
นะ แล้ววันนี้
28 29มีใครบ้างแต่28
ได้
29
มีใครบ้างเหรอ มีไหมตี
ตีมีใครบ้าง28 29ตีนึกก่อนนึก
28 29 28 29
ไม่ออก
เอาช่วงที่ตีนึกเราอยากจะล้างตาใคร
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ก็ประกบให้เลยครับผมก็
มีไหม วันนี้ ก็ล้างตาเพนดันได้แล้วนะ
ใช่ครับก็
มีใครที่เราแพ้มาไหมเนี่ย
เพชรชลธารเลยได้ไหมเพราะว่าเคยแพ้มาใช่ไหมเพชรชลธาร
เพชรชลธารครับ ใช่ครับใช่ครับ
เคยแพ้มา
แพ้ที่ใต้ป่ะที่นราธิวาสป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แพ้พิกัดเท่าไหร่ตอนนั้น
129ครับแต่
โอเค
ช่างก่อนวันหนึ่งครับ
ก็พิกัดก็ได้กัน
ก็พอได้นะ
ใช่กำลังสดด้วยกันทั้งคู่เลย
คือ 2ไฟต์หลังที่แพ้เพชรนิรันดร์มาก็ล้างแค้นได้ละ
ใช่ครับ
เหลือเพชรชลธารอีกคนนึง
อยู่ในจุลธานนะ
ก็ยังอยากล้างแค้นอยู่เนาะ
อยากไหม
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
อยากไหมครับผม
ได้นะก็ค่อยๆไปค่อยไปนะ